บิ๊กเต่าอะครับพี่โก้ครับ
ครับครับจรูญเกียรติปานแก้ว
นะบิ๊ก อ่านั่นแหละที่ท่านดูเหมือนเอ๊ะดูเหมือนจะ มีข่าวนำอยู่ตลอดก่อนที่จะถึงการปฏิบัติการเนี่ย
อืม
มีเบอร์ใหญ่ มากกว่า
ไอ้ข่าวนี้คือฮามาก
โอ้โห
ตอนนี้ก็เพ่งกันแล้วจะจะเป็นใครเป็นอะไรยังไงองค์ไหนนี่ลือกันสะพัดไปหมด
นะ คือใหญ่กว่าพระที่มีสมณศักดิ์ที่ยุ่งเกี่ยวกับสีกากอล์ฟอ่ะ
ก็บางคนก็บอกระดับสมเด็จเลย
ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าทางพังที่นั่นน่ะอยู่ในระดับพระพระเทพพระพรหมนะยังไม่ขึ้นถึงชั้นธรรมเขาก็ต้องระดับเหนือจากนั้น ก็บางคนเนี่ยเขามีตัวย่อกันมาตรงนั้นตรงนี้ซึ่งเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ทำให้รองนายกภูมิธรรมบอกว่า เรื่องนี้ ส่วนกรณีที่ตำรวจชี้ว่าพระชั้นผู้ใหญ่และสำนักงานพุทธศาสนาไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควร รองนายกภูมิธรรมบอกไม่มีนะทุกอย่างจะจัดการอย่างเด็ดขาดและไม่มีปัญหาใดๆอ๋อไปถามก็เพราะว่าสำนักพุทธนั้นเนี่ย บิ๊กเต่าเขาบอกว่าประสานอะไรไปไม่เคยได้เรื่องเลย
ใช่
นะ
คือเมื่อวานเนี่ยเล่าย้อนหลังก็คือทางบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญกิจเอ่อจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ยตอนนี้เขามีการตั้งไอ้ศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและส่งเสริมพระธรรมวินัย
ครับ
ซึ่งความจริงเนี่ยมันควรจะเป็นงานของพศ
สำนักพุทธดิ
อ่า
อ่า
แต่ด้วยความที่มันเรื่องอื้อฉาวเยอะเหลือเกินเขาก็มาตั้งไอ้ศูนย์นี้เปิดมาสองวัน
ครับ
มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสเข้ามายี่สิบหกเรื่อง นะฮะแล้วก็มาทั้ง
อุ้ย
inbox เพจตำรวจสอบสวนกลางและช่องทางโทรศัพท์มีแจ้งเข้ามาสิบแปดกรณี
ครับ
อันนี้ก็บอกว่าทางบิ๊กเต่านี่แกก็บอกว่าตอนนี้ก็ ทั้งทั้งที่ศูนย์เพิ่งจัดตั้งขึ้นเนี่ยแต่ก็มีการร้องเรียนเข้ามาเยอะมากเลยนะซึ่งแกก็บอกว่าสายไหมเลย
อืม
นะพูดง่ายๆว่ามีกรณีพระสงฆ์ทำตัวไม่เหมาะสมส่อไปในทางที่ดีมากมายไอ้ทางที่ไม่ดีมากมายภารกิจหลักก็จะเป็นศูนย์กลางรับแจ้งเนี่ยนะนี่แกก็บ่นนะแกเหมือนบ่นนะแกก็บอกว่าจริงๆบทบาทนี้ครับมันควรเป็นหน้าที่สำนักพุทธนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสำนักพุทธเนี่ยก็ขึ้นตรงต่อสำนักนายกถูกไหมก็เป็นหน่วยงานที่ไม่สังกัดกระทรวงทบวงใดตั้งเมื่อนู้นสามตุลาสี่ห้านะฮะ
อืม
ทีนี้ไอ้กรณีที่เกิดขึ้นอื้อฉาวทั้งหลายเนี่ยบิ๊กเต่าเมื่อวานเนี่ยแกก็ไปให้สัมภาษณ์อย่างที่คุณ มนตรีว่าว่าโอ้ยมันไปไม่ใช่ธรรมดาเลยตอนนี้มันไปไกลเลยแล้วก็เหมือนติงๆว่าสำนักพุทธเนี่ยไม่ค่อยให้ความร่วมมือเลยนะฮะแล้วก็พูดถึงขนาดเหมือนกับว่า
ครับ อืม
มันยังไงยังไงชอบกลอยู่ทำไมสำนักพุทธไม่ค่อยให้ความร่วมมือเกรงอกเกรงใจพระเหรออะไรแบบนี้
ครับ อืมครับฮะ
ทีนี้ทางใครอ่ะ รัฐมนตรีสุชาติ
ครับ
แกก็ออกมา defend ให้สำนักพุทธไปบางส่วนนะแกก็บอกว่าเฮ้ยมันมันก็ ก็เดิมเนี่ยสำนักพุทธเนี่ยก็มีบทบาทอะไรได้ไม่มากนะเพราะว่าไม่มีอำนาจทางกฎหมาย
อืม ครับ
อ่าแล้วก็จะเป็นผู้เรื่องแก้กฎหมายกฎหมายทั้งแกนั่นแหละ
ครับ
ตอนนี้วันนี้ก็ดูเหมือนทางบิ๊กอ้วนนี่ก็ออกมาคล้ายๆช่วยป้องทางสำนักพุทธแหละ
อืม ครับ
อืมซึ่ง
ว่าไม่ถึงขนาดนั้นแหมดูเหมือนตำรวจจะพูดจาค่อนข้างจะให้ร้ายอะไรประมาณนั้นนะ
อืม อ่าอ่าก็ฟังดูเหมือนว่าเบรกเบรกบิ๊กเต่าอ่ะเฮ้ยแบบ
อืม
กึ่งกึ่งสะกิดอ่ะแบบเฮ้ยช้าได้ก็ช้า
แต่แต่พี่โก้ผมดูทรงแล้วเนี่ยงานเนี้ยเหมือนกับใส่ตบเกียร์ห้าไปแล้วงานเนี้ยคงเบรกไม่ได้แล้วล่ะ
หมายหมายถึงบิ๊กเต่า
บิ๊กเต่าอ่ะเขาใส่เกียร์ห้าไปแล้ว
อืม ได้ผมเห็นบิ๊กเต่าแกแกเล่นเป็น
อ๋อถ้าปลดมานิดเดียวนี่มันเป็นเกียร์ว่างเลย
แกก็แกก็ปลดเกียร์ว่างตึ๊กอ่า
<laughs> โอ้ตอนนี้ออกตัวแรงมาก
อ่า
แรงจนชนิดที่หลายคนเฝ้าจับตาดูว่าเอ๊ะที่ว่าใหญ่กว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟและมีคนบอกใบ้ด้วยนะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสีกากอล์ฟ
อืม
แต่เป็นสีกากอไก่เหมือนกันที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้อ้าวโยงไปถึงเรื่องนู้นนะฮะทั้งๆที่ทิดแย้มท่านไปจำพรรษาอยู่ในเรือนจำ
อื ม อื
ตั้งนานแล้ว
มอืม
ก็ดูเหมือนจะถูกโยงถูกนำไปต่อภาพว่าพระผู้ใหญ่ที่เป็นระดับเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่กว่าทุกเบอร์ที่เป็นข่าวนั้นเนี่ยเอ๊ะจะอยู่สบายดีไหมเมื่อคืนจะจำวัดได้ สบายหรือเปล่า
แต่ฟังว่าหลายองค์เลย
โอ้ย งานเนี้ยถ้าเกิดว่าบิ๊กเต่าเขาเปิดมานะในแวดวงปริยัติธรรมทั้งหลายเขาจิ้มไปหมดแล้วว่าอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ปักหมุดไว้หมด
เท่าที่ได้ยินสาม
สาม แต่แต่ผมฟังแล้วเนี่ยอ่าสามที่พี่โก้ว่าเนี่ยผมเห็นด้วยแล้วโอ้โหหลับตานึกภาพนะฮะอ่าไล่มาตั้งแต่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะใกล้ๆปากคลองตลาด
ก็มันก็บอกไปเลยแหม
นะ นะฮะ ใกล้ๆ
ชัดซะขนาดนี้
ปากคลองตลาดลุบมาอีกหน่อยนะฮะมาแถวเยาวราช
อื
นะฮะ
มอืม
โอ้เนี่ยพรึบมาอีกนิดม้วนไปแถวสะพานพุทธ
อื
นะฮะโอ้โห
ม
เนี่ยก็เหมือนกับที่บิ๊กเต่าบอกว่าถ้าถ้าเปิดออกมานะ <laughs> รู้จักกันหมดแหละนะฮะไม่มีใครรู้จักไม่มีใครไม่รู้จักรู้จักหมดเพราะนั้นตรงนี้นะฮะจะต่อหรือว่าจะจบเท่านี้ผมเนี่ยวันก่อนคุยกับพี่โก้ไปรอบ
อืม อืม ก็นี่ภาพภาพการ์ตูนบัญชาคามินนี่ทำเอา
ยมบาลยังงงเลย
ยมพบาลงงเลยพิภพมัจจุราชเลย
เออ โอ้โห
นะบอกไม่ใช่แค่เราที่ตกใจนะแล้วบอกโอ้โหอะไรนางก๊อฟนี่มันเหมาคนเดียวเลยเหรออืมแล้วนางก๊อฟนี่ก็ให้สัมภาษณ์แบบไม่ยี่หระใดๆเลยไม่มีหิริโอตปะใดๆทั้งสิ้น
อืม จริงๆน่าจะรู้น่าจะสำนึกบ้างนะพี่โก้นะ
ไม่มีเลยดูอาการแล้ว
อืม
คือแกคือแก feel เหมือนว่าก็ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกก็เขาก็เล่นกับฉันด้วย
คือครับ
แล้วจะมาโทษฉันได้ไงฉันก็อยาก
คือก็ อ่า
อยากได้แค่มีอ่ะตามภาษาอืม
ครับ ก็เอาละถ้าถ้าจะไปตำหนิสีกากอล์ฟยังไงก็คงไม่ได้นะตบมือข้างเดียวไม่ดังอย่างที่พี่โก้ว่านั่นแหละแต่เสร็จแล้วผู้ที่ รู้แล้วก็ตื่นนะในเรื่องของหลักการทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยควรที่จะให้สติสีกากอล์ฟก็คือพระท่านนั่นแหละครับพี่โก้ครับ
อืมก็ตอนนี้เท่าไหร่เข้าไปแล้วสิบเอ็ดนะ
เออ โหนี่ตกลง รวมสามสามนี่ยังเกินครับถ้าอย่างนั้นนะตั้งทีม
เกินสิบแล้ว นี่ ทีมฟุตบอลแล้วสิบเอ็ดทีมแล้ว
เกิน อ่า
ไอ้สิบเอ็ดคนนี้หนึ่งทีมฟุตบอลแล้ว
ตอนนี้เกินแล้วเกินสิบเอ็ดแล้วถ้ารวมสามนี่เข้าไปอีกอ่ะนะฮะ
อืม ครับ